การซื้อสายชาร์จสมัยนี้นะครับโดนหลอกกันเยอะมากๆ ฉะนั้นอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ จะซื้อสายชาร์จทั้งทีเอาแบบที่มันเช็คได้เลยว่ามันปล่อยกำลังไฟตามที่เขาบอกหรือเปล่า ผมไปเจอสายชาร์จตัวนี้มานะครับราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง แล้วมันก็บอกกำลังไฟในการปล่อยไฟเนี่ยให้เราให้เห็นด้วยนะครับ สมัยนี้ต้องซื้อสายชาร์จแบบนี้นะครับเพื่อให้รู้ไปเลยว่ามันปล่อยกำลังไฟตามที่บอกจริงๆหรือเปล่า บางเจ้าบางยี่ห้อเนี่ยบอกปล่อยกำลังไฟเท่านั้นเท่านี้แต่พอใช้จริงๆเนี่ยปล่อยไฟไม่ถึงนะครับและตัวนี้ที่ผมไปเจอมาก็ลองมาทดสอบดูนะครับตัวเนี้ยจะเป็นไนลอนทอนะครับมีความทนทานนะครับแข็งแรงดึงกระชากแรงๆเนี่ยก็ไม่ขาด และบริเวณข้อต่อทั้งสองด้านเนี่ยก็มีการแบบตัวกันหักงอด้วยนะครับก็กันการหักงอได้ดีมาก รองรับการชาร์จเร็วนะครับทั้ง PD และ Quick Charge ต่างๆ รองรับการปล่อยกระแสไฟได้แรงสูงสุดถึง 100 วัตต์ และสายนี้ยังเป็นสาย Data นะครับรองรับการส่งถ่ายข้อมูลเนี่ยได้สูงสุดถึง 480 เมกะบิต per second หลังจากที่ทดสอบแล้วก็ถือว่าสายชาร์จตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับและราคาเนี่ยก็ไม่แพงด้วย ต่อไปนี้นะครับอย่าปล่อยให้ใครมาหลอกเราครั้งหน้าจะซื้อสายชาร์จนะครับก็ซื้อแบบนี้เลยสายชาร์จที่ระบุ